สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับสิบเก้ามกราคมนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของดีโอโก้โชต้านะครับมาอัปเดตกันด้วยว่ากำหนดคืนสนามล่าสุดเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงเรื่องราวของดาบิดอาราบาได้ข้อสรุปแล้วขณะที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาโฟกัสกันที่ท็อปโฟร์ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเลยรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆด้วยติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับยาธาตุจอมทองนะครับเป็นยาสมุนไพรธรรมชาติอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นเฟ้อช่วยได้นะครับรวมไปถึงยาธาตุอ่ายาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับ ท้องอืดถ่ายน้ำเหลืองขับ ลมถ่ายสะดุดนะครับช่วยได้นะครับใครที่สนใจนะครับไปที่ร้านขายยาทั่วประเทศหรือสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะไล่เรียงประเด็นกันไป นะครับ ก็ขอเริ่มต้นกันที่อันนี้ก่อนแล้วกันเมื่อวานนี้ก็มีคนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับ การเป่าหมดเวลา ในครึ่งเวลาแรก ก่อนเวลาที่มันหมดจริงๆนะครับ เมื่อวานนี้ในครึ่งเวลาแรกครับมันมีจังหวะที่เรากำลังจะได้สวนกลับนะครับโดย โดย ชากิรี่นะครับตักบอลให้มาเน่วิ่งหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วนะครับเนี่ยลูกนี้วิ่งหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วนะครับลองดูนะครับนี่ เป็นชากิรี่ตักบอลขึ้นไปนะเนี่ยไม่ล้ำหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ล้ำหน้าแต่ เวลาเนี่ยทดหนึ่งนาทีใช่ไหมครับตอนนั้นนาฬิกามันขึ้นอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าห้า มันแปลว่ายังเหลืออีกห้าวินาทีแต่พอเทียนี่ผู้ตัดสินในสนามดันไปเป่าหมดเวลาก่อน ซึ่งเกิดคำถามเลยครับเฮ้ยเป่าหมดก่อนได้ยังไงนะ เป่าเวลาหมดก่อนได้ยังไงมัน มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เราลองมาดูความเห็นกลางกันบ้างอย่างเดอร์มอตกาลาเกอร์นะครับซึ่งเป็น เป็นอดีตผู้ตัดสินแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เขียนคอลัมน์ให้กับ Sky Sport เกี่ยวกับอาการตัดสินในแต่ละจังหวะปัญหาของแต่ละสัปดาห์ซึ่งเกี่ยวกับจังหวะปัญหาเนี้ย เดอร์มอตกาลาเกอร์ก็บอกว่าก็ช่วยไม่ได้หมายถึงพอเทียนี่ที่จะต้องโดนวิจารณ์อย่างหนักเพราะโดยปกติถ้าทดหนึ่งนาทีอย่างน้อยคุณอาจจะต้องให้เกินไปนิดนึงเป็นหนึ่งนาทีสิบหรืออย่าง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 แย่ก็ต้องไม่เกินหนึ่งนาทียี่สิบ อ่านึกภาพออกไหมแต่นั่นไม่ควรจะถึงหนึ่งนาทีครึ่งอันนั้นมันก็จะเกินไปก็คือให้อยู่ราวๆหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสิบ หนึ่งนาทียี่สิบแต่ถ้าคุณไปเป่าหมดก่อนเวลา อย่างเช่นเคสล่าสุดอย่างของพอเทียนี่ที่เป่าแบบนั้น คุณอาจจะต้องโดนวิจารณ์อย่างหนักแล้วมันเป็นความผิดพลาดนะครับก็คือเดอร์มอตกาลาเกอร์ก็ชี้ให้เห็นนะซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลงงเหมือนกันนะครับแต่ก็มันมันจบไปแล้ว ทีนี้ครับตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สี่นะครับ มีอยู่สามสิบสี่แต้ม นะตามหลังเลสเตอร์กับแมนซิตี้ในอันดับสองและสามอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็ตามหลังแมนยูไนเต็ดอันดับหนึ่งอยู่กี่แต้มอ่ะสามแต้มนะครับ แล้วก็มีสเปอร์ที่ตามมามีอยู่สามสิบสามแต้มมีเอเวอร์ตันถ้าชนะ เอเวอร์ตันจะอาจจะแซงลิเวอร์พูลด้วยนะครับแน่นอนลิเวอร์พูลฟอร์มตกครับ แต่ดูจากตารางคะแนนเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์แล้วไม่ถึงขั้นขนาดนั้นแต่ต้องบอกว่าในเวลานี้การลุ้นแชมป์ก็คือมีความยากขึ้นเรื่อยๆคู่แข่งมีแต้มนำแล้วก็หลายๆทีมเริ่มฟอร์มแรงขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เจนคล็อปก็รู้ตัวครับเมื่อวานนี้ถ้าใครได้อาจจะอ่านบทสัมภาษณ์จากที่นู้นที่นี้ของคล็อปมาบ้างคล็อปก็ยอมรับแล้วครับว่า ลิเวอร์พูลอ่ะตอนนี้ คือเขาไม่ได้เขาพอใจกับฟอร์มการเล่นในระดับหนึ่งของเมื่อวานแต่ก็มันก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นสามแต้มเรื่องของการจบสกงจบสกอร์คล็อปก็บอกว่ามันยังเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันต่อไปเชื่อว่าเดี๋ยวประตู มันจะตามมาแน่แม้ตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องการทำประตูก็ตามแต่ อีกหนึ่งเรื่องที่คล็อปยอมรับเมื่อวานและเหมือนจะพยายามพูดให้สัมภาษณ์เพื่อลดความกดดันนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์นักข่าวก็พยายามถามว่าอย่างเงี้ย เจนคล็อปหมดลุ้นแชมป์หรือยังหรือยังไงเจนคล็อปก็บอกว่าก็อย่างที่ผมบอกมาตลอดนะว่า ในท้ายที่สุด ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เก้าสิบเจ็ดแต้ม นะและปีนี้เราอาจจะเริ่มต้นพูดกันถึงเรื่องของการ เป็นแชมป์นู่นนี่นั่นอะไรก็ต่างๆก็ว่ากันไปแต่สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้เจนคล็อปพยายามบอกว่าทีมต้องลุ้นไปที่การคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก่อนเป็นเป็นอันดับเป็นอันดับแรกเลยผมจะไม่พูดถึงเรื่องแชมป์อยู่แล้ว ผมจะไม่พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์ใดๆจนกว่าเราจะการันตีท็อปโฟร์ให้ได้ก่อน นี่คือเป้าหมายแรก นะ นี่มันคือเป้าหมายแรกสำหรับผมแล้วก็ทีมของผมด้วยนะครับ เขาอยู่ในวงการฟุตบอลมานานนะคล็อปบอกผมอยู่ในวงการฟุตบอลมานานอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากใช่อันนี้คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากของผมแต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เรายังคงต้องเดินหน้าสู้กันต่อไปแก้ไขปัญหาที่มีตรงนี้กันต่อไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการยอมรับว่าตอนนี้ ต้องหันมาโฟกัสท็อปโฟร์แล้วเรื่องแชมป์เนี่ยเอาออกไปก่อนเอาออกไปจากหัวเลยนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของคนอื่นๆกันบ้างเริ่มต้นกันที่กัปตันทีมนะครับอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเมื่อวานนี้ เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงเชิงปกป้อง สามตัวรุกนะครับว่าแน่นอน ในเกมที่ถ้าเราต้องการชนะเนี่ยเราก็ต้องการประตู ฟุตบอลเนี่ยถ้าจะชนะมันต้องยิงประตูให้ได้มากกว่าคู่แข่งอันนั้นคือสิ่งสำคัญนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่สามตัวรุกอ่าเฮนเดอร์สันบอกไม่ใช่แค่ว่าจะมานั่งพูดว่าทำไมสามตัวรุกไม่ยิง จริงๆทุกๆคนต้องช่วยกันไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ฟูลแบ็ก เซตพีซของเซนเตอร์แบ็กอะไรต่างๆนานา ทุกๆคนต้องช่วยแบ่งเบาภาระของกองหน้าด้วยนะครับ หลายๆครั้งการยิงประตูอาจจะต้องใช้โชคบ้างมุมฉลับบ้างหรือบอลคุกคิกมาบ้างแต่นั่นแหละ เรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยเราพอใจในระดับหนึ่งแต่เราก็ยังไม่สามารถทำได้ดีพอในพื้นที่สุดท้าย เราเล่นกันได้ดีแล้วแต่พื้นที่สุดท้ายเราทำไม่ดีตรงนี้เราต้องเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเพื่อนำฟอร์มการเล่น ที่ดีกลับมาให้ได้นะครับแล้วก็นัดหน้าเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยก็ต้องกลับมาโฟกัสกันต่อนะ นั่นคือสิ่งที่เฮนเดอร์สันก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เช่นเดียวกับเตียโก้อาคันทาร่าก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเช่นกันโดยเตียโก้คันทาร่าบอกว่า หนึ่งแต้มที่ได้มามันไม่เคยเป็นความพึงพอใจอยู่แล้ว สามแต้มคือสิ่งที่ทีมพึงพอใจเท่านั้นนะ ดังนั้นเราก็ไม่ได้ว่าจะพอใจฟอร์มการเล่นแบบของเราแบบสมบูรณ์แบบหรอกแต่เราจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์กันต่อไปนะครับเราสร้างสรรค์โอกาสกันได้ แต่เราไม่คมพอในจังหวะสุดท้ายแล้วส่วนหนึ่งนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของความมั่นใจนะครับความมั่นใจของของเราเนี่ยมันมันค่อนข้างต่ำในช่วงเวลานี้เราต้องต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย อาคันทาร่าพยายามชี้ไปที่ที่เรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับตอนนี้ยิ่งยิ่งเล่นยิ่งยิงไม่ได้ความมั่นใจมันมันจะยิ่งต่ำลงมันจะต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนซึ่งจริงๆเฮนโดก็พูดเหมือนกันว่า เนี่ยความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญของของลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับ เตียโก้คันทาร่าชมสองคนด้วยชมจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับชมโจเอลมาติปว่ายอดเยี่ยมมากๆสารพัดประโยชน์มากๆสามารถเล่นเซนเตอร์ในในยามเฉพาะกิจแบบนี้ได้ดีมากเลยทั้งเฮนโดและฟาบินโยแต่ก็ ต้องชมไปที่อาริซงเบเกอร์ด้วยที่พอพ้นจากสองเซนเตอร์แบ็กมาก็ต้องถึงอาริซงเบเกอร์ซึ่งก็ช่วยเซฟได้มากมายนะครับเขาก็ให้เครดิตกับทั้งเซนเตอร์แล้วก็ ผู้รักษาประตูด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามเตียโก้ก็เชื่อนะว่าพูดคล้ายๆพูดคล้ายๆเฮนโดเลยนะว่า เราจำเป็นต้องช่วยกันทำประตูสามประสานก็ต้องช่วยกันทำประตูนะเรายังมีคนอื่นๆด้วยดีว็อกโอริกี้เซอร์ดานชากิรีมีทาคิหรือว่าทาคุนิมินามิโนะเนี่ย พวกนี้สามารถทำประตูได้หมดมิดฟิลด์ก็ทำได้กองหลังก็ทำได้อยู่ที่ว่าเราต้องช่วยกันสร้างสรรค์โอกาสแล้วใครก็ตามที่มีโอกาสก็ต้องช่วยกันทำประตู อันเนี้ย ผมว่าทั้งเตียโก้และเฮนโดพยายามพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า มันต้องแก้จากภายในด้วยนะครับ นะมันต้องแก้จาก ภายในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ ต้องช่วยๆกันนะครับแต่ที่แน่นอนผมก็ มันก็มันก็ห้ามไม่ได้นะถ้าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงแนวรุกเพราะว่า สุดท้ายมันปฏิเสธไม่ได้ครับเพื่อนๆว่าแนวรุก หน้าที่หลักคุณคืออะไร หน้าที่หลักคุณคือจบสกอร์ สมมุติว่าถ้ามิดฟิลด์จะยิงไม่ได้ถ้า แบ็กมิดอ่าหรือว่าเซนเตอร์แบ็กจะยิงไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะพูดถึงว่าใครมีหน้าที่ในรับผิดชอบในการทำประตูมากที่สุดอยู่ใกล้ปากกรอบเขตโทษมากที่สุดมันก็คือตัวรุกอยู่ดี ดังนั้นก็ต้องมาปรับปรุงเรื่องของตัวรุกตัวรุกต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายกันต่อนะครับเราเห็นกันอยู่ว่าการจบสกอร์ในช่วงหลังไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ฟาบินโญ่กับเฮนเดอร์สันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีสถิติเกมรับที่ยอดเยี่ยมในเกมที่เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับตามที่เห็นในภาพเลยนะและที่สำคัญ ไม่มีใครเลี้ยงผ่านทั้งคู่ได้เลยนะครับสถิติบ่งบอกนะครับหมายถึงในเกมล่าสุดแดงเดือด ตัวรุกของแมนยูไนเต็ดเลี้ยงผ่านเฮนโดกับ กับฟาบินโญ่ไม่ได้เลยต้องต้องบอกว่าทั้งคู่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเฉพาะกิจก็ตามนะครับ รวมไปถึงเตียโก้คันทาร่าในเมื่อวานนี้มีสถิติที่ยอดเยี่ยมออกมานะครับ หนึ่งเลยนะครับการผ่านบอลสำเร็จเนี่ยมากที่สุดในสนามนะ แปดสิบสาม ครั้งนะการสัมผัสการสัมผัสบอลมากที่สุดในเกมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งก็มากที่สุดในสนามเช่นกันการสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในเกมสองครั้ง นะครับ การเลี้ยงผ่านสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้งครับ เลี้ยง เลี้ยงห้าครั้งผ่านห้าครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลนะครับ ขณะที่การเข้าปะทะสำเร็จเนี่ยเมื่อวานเข้าปะทะสำเร็จไปสามครั้งเกมรับนะครับ ก็มากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลการอ่านเกมแล้วก็ตัดเกมเนี่ยเจ็ดครั้งมากที่สุดในสนาม เราเห็นอะไรครับเราเห็นทั้งเรื่องของคุณภาพการผ่านบอลของเตียโก้คันทาร่าเราค่อยๆเห็นเราค่อยๆเห็นของของเตียโก้คันทาร่ามากขึ้นเรื่อยๆการผ่านบอล เรารู้กันอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้มีแค่การผ่านบอล ผมว่าเราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงกินตัวเจาะแนวรับได้ด้วยด้วยการเลี้ยงกินตัวแล้วลูกยิงไกลก็มีแถม การเล่นเกมรับการเข้าปะทะการอ่านเกม intercept อ่านว่าคู่แข่งจะจ่ายมาทางนี้แล้ววิ่งเข้าไปตัดบอลก่อน นี่ก็คือ sense ของเตียโก้เช่นกัน เอาล่ะผมว่าตอนนี้เรา หวังอะไรบางอย่างจากเตียโก้ได้แต่ถึงกระนั้น ต้องช่วยๆกันทั้งทีมครับนะ มาต่อกันที่ข่าวอื่นๆกันต่อนะครับอ่ะก่อนจะไปข่าวอื่นนะ แน่นอนครับเทรนต์ช่วงหลังฟอร์มตกก็จริงแต่เมื่อวานนี้ เขาก่อความผิดพลาดในเกมรับไปประมาณสองครั้งที่แบบเล่นเวอร์เวอร์ มงออกหลังเฉยๆเลยอะไรแบบนั้นนะมงแบบผิดเหลี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็มีจ่ายพลาดมีทำเสียอยู่บ้าง แต่กระนั้น มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับเวลาคนเราก่อความผิดพลาดคนเราจะเห็นความผิดพลาดก่อนสิ่งที่ดีๆเมื่อวานนี้มีคนตัดคลิปให้ดูว่าจริงๆเทรนต์น่ะบอลยาวของเทรนต์น่ะมันแม่นยำหลายจังหวะมากๆเอาเป็นว่า ผมมันติดลิขสิทธิ์ด้วยเอาเป็นว่าผมเปิดให้ดูคร่าวๆแค่ประมาณนี้ว่าเทรนต์จ่ายบอลยาวแม่นหลายช็อตมากๆเมื่อวานนี้ นับเฉพาะบอลยาวนะแต่บอล cross ยังไม่แม่นแต่บอลยาวเปลี่ยนฝั่งอ่ะ สี่ถึงหลายหลายครั้งเลยหลายครั้งที่จ่ายแล้วแม่นยำนะครับดังนั้นให้กำลังใจกันต่อไปครับเชื่อว่า ทุกๆคนก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะให้ฟอร์มเดิมๆกลับมาไม่มีใครอยากที่จะเล่นไม่ดีหรอกถูกไหมเขาก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะคืนฟอร์มกลับมาทั้งนั้นนะครับมาดูเรื่องราวของดีโอโก้โชต้ากันบ้างนะครับ นะ ดีโอโกโชต้าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นี่คือคำถามที่แฟนบอล ตั้งไว้ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ว่าถามอยู่เสมอ มามาอัปเดตล่าสุดกันหน่อยนะครับ จากสองที่ก็รายงานตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากเจมส์เพียส แห่ง The Athletic ยู เค นะครับนักข่าวสายหงแดงก็บอกว่าน่าจะเป็นต้นเดือน นะ ก่อนหน้านี้เจมส์เพียสเคยบอกว่าอาจจะปลายเดือนแต่ตอนนี้ อาจจะไปรับทราบข้อมูลล่าสุดมาแล้วว่าปลายเดือนอาจจะยังเร็วเกินไปอาจจะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ เช่นเดียวนะครับเช่นเดียวกับพอจอยส์แห่ง The Times นะครับคนนี้ก็น่าเชื่อถือเช่นกันบอกว่าก็เดือนหน้าเป็นต้นเดือนหน้านะ คือในเวลานี้ดีโอโกโชต้ายังใส่ที่รัดเข่าอยู่เลยเบรกอะนะครับ ใส่ตัวนี้เขาบอกว่าดีโอโกโชต้ายังใส่ตัวนี้รัดอยู่ รัดตรงบริเวณหัวเข่าอยู่นะครับดังนั้น ปลายเดือนนี้อาจจะไม่ทันน่าจะทันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ผมพยายามย้ำ keyword ตรงนี้บ่อยๆนะครับ บางคนอาจจะงงว่าทำไมโค้ชแอคชอบพูดซ้ำ ชอบพูดคำว่าย้ำเพราะว่าหลายๆครั้งผมย้ำไปแล้วบางคนอ่ะ อาจจะฟัง คาดเคลื่อนผมเลยพยพยายามย้ำนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาฟังด้วยซ้ำผมก็ต้องย้ำบ่อยๆแล้วก็ถ้าดูจากกำหนด ที่พูดเมื่อสักครู่นี้แปลว่าอะไรแปลว่า เกมกับเบอร์ลี่ แล้วก็แมนยูไนเต็ดในเกม เอฟ เอ คัพแล้วก็เกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงปลายเดือนรวมไปถึงเวสอ่าเวสต์แฮมในช่วงนัดสุดท้ายของเดือนนี้ โชต้าน่าจะยังไม่ทันนะ อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเราตามข่าวเนี่ยคือยังไม่ทันอาจจะกลับมาได้นู่นเลยนัดที่เจอกับไบรตันหรือไม่ก็เจอกับแมนซิตี้แถวๆนี้เราน่าจะได้โชต้ากลับมาแถวๆนี้ครับไบรตันแมนซิตี้ตรงต้นเดือนกุมภาพันธ์ มาต่อกันที่เรื่องนี้ครับแฟนบอลก็ตั้งข้อสงสัยแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้เราเจอกับปัญหาแนวรุกใช่ไหม แล้วก็ไม่มีคนเปลี่ยนเรากำลังรอโชต้าอยู่แต่ซึ่งโชต้าก็ยังไม่กลับมา คำถามคือ แล้วมินามิโนะทำไมเจอร์เก้นคล็อปไม่ค่อยใช้เนี่ยแฟนบอลตั้งคำถามเลยนะครับว่าตั้งแต่เกมที่ยิงในเกมเจอกับพาเลซหลังจากนั้นคล็อปก็แทบไม่ใช้มินามิโนะอีกเลย แล้วอย่างเกมล่าสุดเนี่ยแทนที่จะใช้ก็ไม่ใช้ ก็คืองง เนี่ยครับเขาให้ดูล่าสุดเนี่ยดูดูภาพนี้ครับ อ่า เกมล่าสุด ที่ มินามิโนะยิงคือเกมเจอกับพาเลซใช่ไหมครับหลังจากนั้นอีกสี่เกม on the bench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  ทั้งสี่นัด นี่แหละครับแฟนบอลก็ตั้งคำถามแล้วซึ่งก็ไม่มีใครหาคำตอบได้นะถ้าจะถามผม ผมก็เดาได้แค่อย่างเดียวเป็นการคาดเดาอย่างเดียวเลยนะคล็อปก็แค่มองว่าเปลี่ยนมินามิโนะลงไปแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นก็เลยไม่ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนไปแทนซาร่ามาเน่ฟิมิโนหรือแม้แต่จะเปลี่ยนแผนให้ไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่ามินามิโนะไม่ดีพออาจจะเห็นจากการซ้อมจากอะไรต่างๆไม่ไม่อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะครับไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดนะครับเพราะว่าผมแค่เดา ถ้าจะถามถึงเหตุผลไงผมก็เดาได้แค่นี้แต่มันอาจจะเป็นเหตุผลอื่นก็ได้ซึ่งไม่มีใครรู้มาต่อกันที่ความฟิตของโจเอลมาติปกันบ้างนะครับมาติปเนี่ย เจนคอปให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อวานนี้ที่เจอกับแดงเดือดนะครับก็บอกว่า นักเตะเนี่ยกลับมาซ้อมได้สักพักได้สักสองสามวันแล้วแล้วก็ ซ้อมได้แบบจริงจังแล้วด้วยดังนั้น ก็มีโอกาสทันครับมีโอกาสที่จะหายกลับมาทันในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเดี๋ยวจะเจอกับเบอร์ลี่นะครับลิเวอร์พูลมีเกมเจอกับเบอร์ลี่ในกลางสัปดาห์นี้ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย มันจะเป็นเกม เอฟ เอ Cup ซึ่งลิเวอร์พูลก็จะเจอกับแมนยูดังนั้นมาติปน่าจะทันทั้งเกมแดงเดือด สัปดาห์หน้าที่เป็นเกม เอฟ เอ Cup แล้วก็เกมกับเบอร์ลี่ในลุ้นกันก่อนมีโอกาสที่จะทันสูงนะครับเพราะว่าซ้อมได้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วอย่างที่เราเห็นนะครับก็อันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งในจุดเปลี่ยนแล้วกันและขอให้หายกลับมาอย่าอย่าเจ็บอีกเลยเจ๊ติบเอ้ยนะครับ มาดูเรื่องฟันไดกันบ้าง เป็นอัปเดตที่มาจากทางฝั่งเดียนรอบเลนนะฟันไดยังไม่ค่อยได้อัพโซเชียลเท่าไหร่ช่วงนี้เป็นรอบเลนที่เหมือนไปเจอฟันไดที่ดูไบครับที่เราทราบกันอยู่ว่าตอนนี้ฟันไดอยู่ที่ดูไบกำลังพักฟื้นร่างกายอยู่นะครับ กำลัง ฟื้นฟูร่างกายกายภาพบำบัดร่างกายให้กลับมาฟิตโดยเร็วที่สุดอยู่ รอบเลนก็อัพ อัพทั้ง Twitter ไอ จี แหละครับว่านี่ ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอเพื่อนเก่าอย่างเฟอร์กิลฟันไดในวันนี้นะ เขาพบกับอาการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะแต่ว่า โอ้เขาดูแข็งแกร่งมากกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วก็หวังว่า อ่าพี่ชายคนนี้ไอ้เนาะต้องบอกว่าน้องชายสิเพราะว่าเพราะว่าล็อบเลนอ่ะอายุน้อยกว่าหวังว่า จะได้เห็นฟันไดกลับไปเล่นในฟุตบอลระดับสูงอีกครั้งหนึ่งโชคดีที่ แอล เอฟ ซี นะจริงๆคือคือ เขาบอกว่า good luck แอล เอฟ ซี today is a derby we are with you ก็คือ ทั้งฟันไดและล็อบเลนเนี่ยจะเชียร์คุณอยู่ที่นี่ในเกมแดงเดือดคือ ล็อบเลนเนี่ยอัพภาพนี้ ตอนก่อนแข่งแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไงก็เหมือนกับเราจะช่วยเชียร์กันอยู่ที่นี่นะแต่ก็จบลงด้วยผลเสมอนะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับอย่าง ที วี สอง นะครับ ที วี สอง เนี่ยเป็นสื่อในนอร์เวย์ นักข่าวก็ถาม หลายเรื่องแหละแล้วก็ไม่ไม่วายที่จะ ไม่วายที่จะถามถึงเรื่องอนาคตอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องสัญญาของคุณอนาคตของคุณกับลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้าง ซาร่าก็ยังคงย้ำคำเดิมนะครับว่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องราวอนาคตของผมผมยังตอบไม่ได้ นะ ถ้าคุณถามผมว่าอยากอยู่กับทีมไปนานแค่ไหนผมก็ตอบได้แค่ว่าผมอยากอยู่กับทีม ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ถึงกระนั้น อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง อนาคตของผมขึ้นอยู่กับสโมสร นะครับผมทุ่มเทกับสโมสรอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสโมสรแห่งนี้ นะผมต้องการแบบเล่นเพื่อชัยชนะเล่นเพื่อเพื่อพาทีมคว้าแชมป์ผมทุ่มเทให้กับ แฟนบอลที่สนับสนุนสโมสรอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงนี้ ซาร่ายังพูดด้วยว่าในช่วงนี้ลิเวอร์พูลเจอกับปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์จริงๆเราควรทำได้ดีกว่านี้นะครับ เราต้องหาทางแก้ไขแน่นอนเราอาจจะเจอกับผลกระทบกับการที่ฟันไดโกเมสบาดเจ็บมันก็เลยทำให้ผลกระทบกันเป็นลูกโซ่แถมดีโอโก้โชต้าก็ยังบาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ผู้เล่นคนที่เหลืออยู่ก็ ไม่มีสิทธิ์บ่นเราทุกๆคนไม่มีสิทธิ์บ่นว่าเฮ้ยคนนู้นเจ็บคนนี้เจ็บมันเลยทำให้เราฟอร์มตกเราไม่มีสิทธิ์บ่นหรือมาอ้างเรื่องนั้นเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนั่นคือสิ่งที่ซาร่าให้สัมภาษณ์นะครับทีนี้เรื่องราวสัญญาของซาร่าเนี่ยผมไปอ่าน จากพอจอยส์มานะครับพอจอยส์นักข่าวเดอะไทม์ก็บอกว่าการที่ซาร่าออกมาพูดอย่างเงี้ยมันมันก็ชัดเจนเลยว่าซาร่ามีความสุขดีกับลิเวอร์พูล กำลังบอกแล้วก็กำลังส่งสัญญาไปถึงลิเวอร์พูลว่าเฮ้ย ผมพร้อมต่อสัญญานะมาคุยกัน มาคุยสัญญากัน แต่พอจอยบอกว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังประเมินอยู่ ในปีนี้ประเมินอยู่ว่าเดี๋ยวจะต่อสัญญาใครบ้างแน่นอนมีซาร่าเป็นหนึ่งในนั้นรวมไปถึงพวกอาริซงเบเกอร์ฟาบินโญแล้วก็ฟันไดพวกนี้อยู่ในข่ายที่จะเจรจาสัญญาใหม่แต่ตอนนี้ ยังขอประเมิน การงงการเงินต่างๆก่อน แล้วก็ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน นะครับ ปีนี้ก็คงมีแผนในการต่อสัญญานักเตะใหม่แหละนะครับ อ่ะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของดาบิดอาราบานะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัวข่าวว่าตอนนี้ได้บทสรุปแล้ว บทสรุปที่ว่าคือไม่มาลิเวอร์พูลแน่ๆ แล้ว บรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดแล้วด้วย เป็นไปตามข่าวที่ผมรายงานเป๊ะๆเลยนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะหรือว่าจะเป็นเมลิซ่าเลดดี้ ก็พูดตรงกันตั้งแต่ในเนื้อข่าวแล้วว่าตัวของดาบิดอาราบาเจรจากับเรอัลมาดริดไปไปคืบใหญ่แล้วมาดริดคือเต็งแล้วก็ตัวนักเตะมีความใฝ่ฝันอยากย้ายไปเรอัลมาดริดซึ่งผมก็รายงานให้ทราบไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วผมก็บอกได้ว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อย่างที่เมลิซ่าเลดดี้บอกว่าอาราบาไม่ตรงสเปคของลิเวอร์พูลเคยเข้าแอบๆไปคุยแล้วก็จริงแต่ ก็ไม่ตรงสเปคอยู่ดีตรงที่วิเคราะห์แล้วว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรไม่เหมาะที่จะเอามายืนเซนเตอร์ นะดังนั้นนี่จะเป็นการปิดฉากเสียทีล่าสุดเนี่ยมาก้าสื่อที่น่าเชื่อถือถ้ารายงานข่าวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดแล้วเนี่ยเขาพาดหัวข่าวเลยว่าอาราบา and เรอัลมาดริด done deal จบแล้วนะครับดีลดีลนี้คือจบแล้วบรรลุข้อตกลงรอเซ็นสัญญาฟรีกันล่วงหน้าเลยนะครับ ไม่รู้ละว่าจะเอามาแทน รามอสหรือไม่แต่แน่นอนได้ได้ตัวมาเรียบร้อยแล้วแบบเบื้องหลังคือเรียบร้อยแล้วแล้วซึ่งไม่ใช่เพียงแค่มาก้านะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังก็บอกว่า here we go soon ถ้าใครได้ตาม โรมาโน่จะรู้ว่าถ้ามีคำว่า here we go เมื่อไหร่ ไม่พลาดครับอาราบาบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สัญญาเนี่ยบรรลุกันนะครับเป็นสัญญายาวนะครับเป็นสัญญายาวแล้วก็ได้รับค่าเหนื่อยตามที่ต้องการเลยคือสิบสองล้านยูโรต่อปี หรือว่าประมาณ สองแสน กว่านะครับสำหรับ คนนี้นะ ก็จบไปหนึ่งคน เลิกพูดครับหลังจากนี้ <laughs> เรื่องราวเกี่ยวกับอาราบาเนาะ ทีนี้ มาดูกันที่เออร์ลิง เบลฮาแลนด์กันบ้างนะครับแน่นอนเป็นหนึ่งในคนที่เราก็เชื่อว่าลิเวอร์พูล ทีมงานลิเวอร์พูลก็จับตาดูฮาแลนด์อยู่เหมือนกัน แล้ว ฮาแลนด์เนี่ย ไม่ใช่ปีนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ฮาแลนด์จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าล้าน ค่าฉีกสัญญาจะ active ใช้งานได้ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่ซัมเมอร์นี้แต่เป็นซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าเชลซีครับ เชลซีเนี่ยอาจจะ ไม่รีรอเพราะรู้ว่ามีหลายทีมที่รออยู่อาจจะมีเรอัล มาดริดมีลิเวอร์พูลมีแมนยูมีแมนซิตี้หรือว่าแม้แต่ทีมอื่นๆที่เฝ้าจับตาดูสถานการณ์ของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์อยู่ แล้วอาจจะรอ สองพันยี่สิบสอง ค่อยไปล่าตัวแต่เชลซีอาจจะมองสบโอกาสนี้ว่ารอไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอา สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ไม่รอค่าฉีกสัญญาแล้วค่าฉีกสัญญาอาจจะอยู่ที่เจ็ดสิบล้านแต่เชลซีเชื่อว่าเดี๋ยวเข้าไปเจรจาได้ อาจจะได้ราคาที่ แพงกว่านั้นหน่อยหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่เชลซีเขาอยากได้ใน ในซัมเมอร์นี้เลย นะครับผมคือหนึ่งคนที่ชอบเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มากๆอยากได้ฮาแลนด์มากๆสิ่งเดียวที่ผมหวังก็คือขอให้อย่าเพิ่งไปลงเอยกับเชลซีซะก่อนแล้วกันแต่แน่นอนในซัมเมอร์นี้ต่อให้ยังไม่มีค่าฉีกสัญญา แต่ก็อาจจะมีทีมเข้าไปร่วมร่วมล่ากับเชลซีด้วยก็ได้ส่วนถามว่าลิเวอร์พูลเราจะลงไปร่วมล่ากับเชลซีไหม ก็ยังตอบยากครับผมว่าฮาแลนด์แพงมากถ้าคุณจะมาซื้อในซัมเมอร์นี้ ซัมเมอร์นี้เนี่ยยังไม่มีค่าฉีกสัญญาเนี่ย ผมว่าถ้าจะขายดอร์ทมุนด์ก็จะขายอย่าง อาจจะถึงร้อยล้านด้วยซ้ำอ่ะ แล้วซึ่งถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ปล่อยสามประสานออกไปคนใดคนหนึ่งผมไม่เชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลจะมีตังค์ซื้อแต่ถ้าอาทิเช่นปล่อยซาร่าปล่อยมาเน่หรือปล่อยฟิมิโนออกไปคนใดคนหนึ่ง ผมเชื่อว่ามันจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่ง อาจจะเอาไปซื้อก็ได้ อันนี้คือปัจจัยที่ผมมองว่าเป็นไปได้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน subscribe แล้วนะครับ อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe จะถึง สองแสน เติบโตไปด้วยกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับรวมไปถึงขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ยาธาตุจอมทองนะครับอาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นเฟ้อกรดไหลย้อนนะครับร้านขายยาทั่วประเทศมีขาย รวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับใครที่ถ่ายสะดุดถ่ายน้ำเหลืองเสียนะครับขับลมช่วยได้นะครับ สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทร แล้วก็แฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพ หมดเวลาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ